สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunantha Channel นะคะ ค่ะพี่น้องยายนันมีหยังมาปีมื้อนี้ อันยายนันได้ของค่ะ ได้ของฝากนะคะ ได้ของฝากอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากล่องบักใหญ่เลยค่ะแล้วเบิ่ง กล่องบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง มาจากไส เดี๋ยวยายนันสิมาเปิดละให้ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดเป็นคนส่งของมาให้ยายนันแล้วข้างในมีหยังเนาะค่ะพี่น้อง อยากรู้แล้วเป็นบ่ค่ะ บ่อยากรู้ก็ต้องรู้นะคะเพราะว่ามื้อนี้ยายนันก็สิให้รู้แล้วค่ะพี่น้อง กล่องบักใหญ่อย่างหนักเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะพี่น้องเนาะ เปิดเลยนะคะ กล่องใหญ่มาก แม่นหยังน้ออยู่ในนี่น้อสมันใหญ่สมันหนักแท้พี่น้อง แอนแอนแอนค่ะพี่น้อง อย่าอิจฉากันเด้อค่ะผู้ใดบ่ได้กินก็ได้เดี๋ยวยายนันสิกินเพื่อเป็นของกินล้วนๆเนาะค่ะพี่น้อง ดูนี่นะคะ อุ๊ย บักขามค่ะพี่น้องบักขามบักขาม กล่องบักใหญ่หนึ่งหลายโลเลยค่ะพี่น้อง มาจากช่องอะไร เดี๋ยวยายนันอ่านก่อน ใครส่งมาให้ยายนันหูจักอยู่แล้วล่ะว่าผู้ใดส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้อง ส่งมาจากคุณธีรพงษ์เทพอินทร์ มาจากเชียงคานค่ะ จังหวัดเลยค่ะพี่น้อง หรือ ช่องนั่นก็คือช่องน็อค ฮั่นแน่วนั่นเองนะคะค่ะน้องน็อคเพิ่นส่งบักขามหวานมาให้ค่ะพี่น้องยายนั่นก็ว่าโอ้ยเกรงใจบ่อยากให้ส่งมาดอกเทิงหนักเทิงมันเกรงใจน้องเนาะ ต้องเสียเวลานะคะต้องเสียเวลาเขามาส่งของให้ยายนั่นแหละกะแบ่งปันกันมา ส่งมาให้ก็ส่งมาบักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง มีหลายสถานี <laughs> มี อันนี้เพิ่นมาแบบนี้แบบไม่ได้คัดนะคะเพิ่นไม่ได้คัดเลยค่ะพี่น้องเบิ่งฝักให้เบิ่งฝักบักขามค่ะ ฝักบักใหญ่หนึ่งแล้วงามหายงามขาดน้องนอกขายบ่เนาะน้องนอกนี่มึงเนี่ยฝักบักขามเพิ่นส่งมานี่เพิ่นไม่ได้คัดเลยค่ะแบบนี้แบบที่ไม่คัดนะคะไม่ได้คัดให้ยายนัน เพิ่นมีอีกแบบหนึ่งแบบคัดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ถุงแยกมาต่างหากเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องแบบนี้คือแบบคัดแบบนี้คัดเนื้อหวานอร่อยเพิ่นว่าดูค่ะโอ้ยขอบคุณน้องนอกหลายๆเด้อน้องนอกเอ้ย สิมีหยังตอบแทนน้องนอกเนาะบัดนี้เนาะ นอกจากบักขามก็มีอีหยังอีกนี่ค่ะพี่น้องมีห่อหยังอีกอยู่ในนี้โอ้ย บักฮุงบักฮุง มะละกอฮอลแลนด์มาสั่นค่ะ ฮอลแลนด์นี่คือ จะหวานกรอบอร่อยนะคะเดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะพี่น้อง โอ้ยขอบคุณมากๆเลยน้องน็อก คือยายนั่นน่ะเกรงใจเกรงใจอีหลีค่ะพี่น้องเรื่องอันส่งของส่งหยังมาให้ยายนั่นบ่อยากให้ส่งดอกค่ะ เพราะว่ายายนั่นเข้าใจ ต่างเฮาคนเฮากับต่างคนกับต่างทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะบอกน็อกว่าบ่ต้องส่งบ่ต้องส่งน็อกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นก็บ่ยอมค่ะ เพิ่นว่าอยากให้เอื้อยได้กินพี่นั่นผมขอส่งว่าซั่น ห้ามบ่ได้ก็จำใจต้องให้ส่งแหละค่ะพี่น้อง มันแตกแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคัดอันที่แตกออกค่ะพี่น้อง อุ้ย ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง กะน้ำใจจากน้องๆเนาะค่ะ ที่ไปมาหาสู่กันกับยายนันเนาะค่ะ ยายนันกะขอบใจน้องน็อคหลายๆ แล้วก็ขอให้ช่องน้องน็อคปังๆเฮงๆ เฮ็ดกิจการทำมาค้าขายอิหยัง หรือว่าเฮ็ดอัน เพิ่นปลูกมันเนาะค่ะ ปลูกมัน ปลูกยางเนาะค่ะ ก็ขอให้ได้ราคาดีๆเด้อค่ะ น้องน็อคเด้อ ค่ะ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ มีหยังเฮากะคงสิได้จับมือกันตลอดไปล่ะค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนอื่นก็คือกันเด้อค่ะ มีหยังก็ได้มาฝากคอมเมนต์ไว้ อยากให้ยายนันอันดูแลเรื่องหยัง อยากให้ซอยอิหยังอันนั้นอันนี้ขาดเหลือหยังเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีเวลาเฮาก็ไปให้ด้วยใจนะคะ ก็บ่ได้หวังว่าสิต้องมีหยังมาตอบแทนกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายนันก็คือสิบ่มีหยังหลายค่ะ กะมาเปิดกล่องของฝากพร้อมๆกันจากช่องน็อคฮั่นแน่วเนาะค่ะเนาะ น็อคฮั่นแน่วเป็นช่องตลกค่ะ คอนเทนต์เพิ่นสิเป็นอันเว้าเรื่องตลกคลายเครียดเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปยามใดก็ได้หัวยามนั้นค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมไปเยี่ยมไปยามนายน็อคเด้อค่ะ นายน็อคนี่ใจดีสุดยอดแบบ คือใจดียิ่งกว่าบอกบ่ถืกค่ะพี่น้อง ว่าแต่บอกให้ซอยหยัง แล่นตำเอาตำเอาโลดค่ะ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดยายนันกะขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากวิบวับนะคะ ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ยายนันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง ว่าสิไปออกกำลังกายค่ะนี่ อันใส่ชุดแอโรบิก เอ้ย บ่แม่น ใส่ชุดอันโยคะไปแล้ว ก็เลยคิดพ้อว่าสิต้องมาแกะกล่องของฝากก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวยายนันสิไปกินบักขามแซ่บๆก่อน ยังค่อยสิไปเล่นโยคะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลมากินนำกันค่ะ